You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
มากันในฝั่งของตัวกลยุทธ์ การลงทุนกันในวันนี้นะครับ ก็ มาวิเคราะห์กันในประเด็นแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเปิดผลการเลือกตั้งแบบคร่าวๆให้กับทุกคนดูก่อน คือตอนนี้ผมบอกอย่างนี้ก่อนนะว่ามันมีหลายเว็บ นะครับ มันมีหลายเว็บ และตอนนี้คะแนนเนี่ยมันยังไม่ได้แบบ มันยังไม่ได้เท่ากันนะครับ มันมีทั้งของ The Standard ของช่อง 3 ของไทย PBS นะครับ แล้วก็ของกกต.นะครับ แต่ว่า ถ้าเราจะดูนะครับ เรื่องของผล การเลือกตั้งนะครับ ก็ รอบนี้นะครับ ผมว่าถือว่าเป็นรอบที่ หักปากกาเซียนพอสมควร นะครับ ในเรื่องที่ว่าก้าวไกลสามารถก้าว ข้ามขึ้นไปเป็นพรรคเบอร์1ได้นะครับ ตอนนี้คะแนนเสียงนับไปแล้ว 95% นะครับ จบไปประมาณตีห้าเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คะแนนเสียงตอนนี้นะครับ พรรคก้าวไกล 151 นะครับ เพื่อไทยลงมาเป็นเบอร์2 141 นะครับ แล้วก็ตามด้วยภูมิใจไทย พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา แล้วก็ประชาชาตินะครับ ก็ผมขอ คือผมเข้าใจว่าหลายคนในคนที่ดูรายการเราเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องการเมืองอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มบางกลุ่มที่อาจจะไม่ได้รู้เรื่อง การเมืองไทยดีมากนัก เพราะฉะนั้นผมขอขยายความนิดนึงนะครับ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ สสเราเนี่ยนะครับ มีให้เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย 500 เก้าอี้นะครับ แบ่งเป็นเขตเนี่ยนะครับ 400 นะครับ แล้วก็แบ่งเป็นบัญชีรายชื่อนะครับ 100 400 บวกกับ 100 เป็น 500 นะครับ โดยการโหวตกฎหมายนะครับ อย่างเราจะมีการโหวตกฎหมายกันทุกปีประมาณช่วงปลายไตรมาส 3 ต้นไตรมาส 4 เนี่ยนะครับ ก็คือพรบงบประมาณ 3 ล้านล้านเนี่ยนะครับ ต้องใช้เสียงเนี่ยนะครับของสสจำนวนตรงนี้แหละนะครับ ไม่นับสวนะครับ ใช้เสียงตรงนี้แหละนะครับ เกินกึ่งหนึ่งก็คือเกิน 251 นะครับ รวมถึงอาจจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจตัวรัฐมนตรีแล้วก็ตัวนายกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานับเฉพาะในสภา นะครับ 251 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ จะเป็นการได้เสียงส่วนใหญ่ในสภา และจะทำให้เศรษฐกิจนะครับเดินหน้าต่อได้นะครับแต่ว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับด้วยความที่ว่ามีกลไกของสวอีก 250 เข้ามาด้วยเนี่ยนะครับเลยทำให้การเลือกตั้งของเลยทำให้เป็นการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยใช้เสียง 251 ไม่พอ ต้องใช้เสียงทั้งหมดครึ่งหนึ่งของ 750 ก็คือ 500 บวก 250 แล้วหาร 2 ก็จะกลายเป็น 376 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกตั้งนายกต้องใช้คะแนนเสียง 376 แต่ถ้าจะผ่านกฎหมายใช้ 251 นะมันต้องแยกกันอย่างนี้นะครับผมคงไม่ได้อธิบายว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะผมว่าทุกคนพอทราบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้สิ่งที่เราจะต้องเห็นเลยเนี่ยคือแล้วการที่ได้พรรคคะแนนมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับมันมีกี่ซีนาริโอที่จะสามารถจัดตั้งได้ นะครับคือตอนนี้หลายคนก็มาพวกเซียนๆทางการเมืองเนี่ยก็ออกมาวิเคราะห์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าน่าจะเป็นขั้วนี้นะน่าจะเป็นขั้วนี้นะครับซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด3ขั้วนะครับผมใช้คำว่ามีทั้งหมด3ขั้วกันมีทั้งหมด3 scenario แล้วกันนะครับแต่ว่าการวิเคราะห์เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้ผมว่ายังไงมันไม่ได้เป็นการ confirm จริงๆแล้วถ้าคุณจะดูเรื่องของการฟอร์มรัฐบาลแล้วเป็นการ confirm นะครับมันจะต้องใช้การเปิดสภาแล้วเลือกประธานสภาซึ่งถ้าจะเอาแบบ confirm แบบ 100% เลยนะจริงๆแล้วเผลอๆไม่ใช่เดือนนี้ด้วย มันจะต้องไปดูผลการเลือกตั้งของการยกมือโหวตประธานสภา นายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นตอนนี้มันดูแบบไกล่เกลี่ยกัน นะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทำได้เลยคือบรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองก็คงมีการเจรจาพูดคุยกันต่อรองกัน เป็นวงกว้าง นะครับแต่เคส scenario เคสหนึ่งนะครับซึ่งผมขออนุญาตนะครับใช้ ตัวอินโฟกราฟิกเนี่ยนะครับของทางไทย PBS นะครับเพราะว่าทำขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับเลยจะเป็นการแชร์ภาพนะครับให้กับทุกคนเห็นนะครับว่า เลือกตั้งรอบนี้เนี่ยเคส scenario แรกเป็นยังไง นะครับโอเค มากันในเว็บของตัวไทย PBS นะครับขออนุญาตซอสให้เขา ด้วยเลยละกันนะครับ พอเราเอาเคสหรือว่าจำนวนคะแนนเสียงของพรรคคร่าวๆตอนนี้มาฟอร์มรัฐบาลเนี่ยนะครับตอนนี้ นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคุณต้องได้เกิน376ในการเลือกนายกนะครับตอนนี้เสียงนะครับหรือคือผมขออนุญาตใช้ตามสื่อละกันนะครับเขาก็เรียกว่าเป็นเสียงในฝั่งของพรรคเสรีนิยมนะครับกับพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับพรรคเสรีนิยมเนี่ยถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็นเหมือนพรรค ฝ่ายค้านเดิมนะครับใช้คำนี้แล้วกันแต่ว่าผมมัน sensitive เนาะจะบอกว่าคุณเป็นเสรีนิยมหรือว่าอนุรักษ์นิยมเนี่ยไป define กันเองนะแต่ว่าเพื่อให้ทำความเข้าใจและเรียกกันเนี่ย ตามสื่อนะครับผมใช้คำว่าเรียกตามสื่อทางการเมืองนะครับก็คือจะเป็นขั้วฝั่งบนครับ นะครับก็คือเป็นพรรคก้าวไกลเพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทยชาติไทยพัฒนาแล้วก็เสรีรวมไทยเนี่ยจับมือกัน นะครับซึ่งถ้าพรรคตรงเนี้ยจับมือกันเนี่ยคะแนนเสียงเนี่ยได้310นะครับซึ่งจะทำให้ฝั่งข้างฝั่ง รัฐบาลเดิมเนี่ยนะครับก็คือภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์และชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะครับลงไปเหลือคะแนนบริเวณประมาณ182ที่นั่ง นะครับซึ่งต้องบอกนะครับเอาตามตรงนะซึ่งก็ต้องบอกว่า มันมีโอกาสออกเคสแบบนี้ได้แต่ต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้ นะครับพรรคฝ่ายข้างบนเนี่ยนะครับก็พยายามจะเปิดความหวังนะครับว่าเฮ้ย เขามากันถึง310แล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสไหมที่สวส่วนหนึ่งเนี่ยจาก250เนี่ย นะครับจะเทคะแนนเสียงมาตามเสียงฝ่าย นี้ นะครับความหมายคืออะไรตอนนี้ฝ่ายข้างบนเนี่ยได้310ฟังดูดีๆนะครับดูดีๆได้310เขาบอกว่าถ้าเขาเชื่อมันก็จะเป็นความเชื่อของเคสแรกก่อนนะว่าอ่ะถ้าคุณได้เสียงสวส่วนหนึ่งมาด้วยเนี่ยนะครับประมาณ60เสียงเนี่ย นะครับมันจะทำให้ประมาณสมมุติว่าประมาณสัก66เสียงเนี่ยมันจะทำให้คุณได้ประมาณ376นะครับและคุณสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้และคุณพิธาจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนถัดไป นี่คือเคสแรกก่อน นะครับต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้เคสนี้ไม่พอเลือกนายก เราเอาไปทีละเคสก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเคสนี้ นะครับปัจจุบันตอนนี้เป็นแบบนี้ นะครับ แต่มีอยู่ในกรณีที่2นะครับคือ ภูมิใจไทย ขึ้นไปอยู่ข้างบนครับ นะครับฟังดีๆถ้าเป็นเคส2คือภูมิใจไทยขึ้นไปอยู่ข้างบนอันนี้ปิดสวิตช์สว นะครับและจะทำให้รัฐบาลเนี่ยมีคะแนนเสียงเกินครึ่งหนึ่ง ของการเลือกนายกแล้วเกินครึ่งหนึ่ง ของการโหวตกฎหมายและเศรษฐกิจ3ล้านล้าน ถ้าเป็นเคสนี้ไม่ต้องพึ่งสว นะเอาดีๆก่อนเอาฟังชัดๆก่อนนะครับมีเคส1กับเคส2ภูมิใจไทยตอนนี้เป็นตัวแปร นะครับนี่คือเป็น2เคสนะครับ ส่วนเคสที่3นะครับเคสที่3ก็คือ เคสที่ ฝั่งภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์และชาติไทยพัฒนาเนี่ย จับมือกันเหมือนเดิมเหมือนรอบที่ผ่านมานะครับซึ่งเขาเนี่ยจะได้คะแนนเสียงทั้งหมด182เสียง แล้วบวกกับสวทั้งหมด250เสียง เท่ากับว่า เคสที่3พรรคเดิมขั้วเดิมจัดตั้งรัฐบาลแต่เปลี่ยนตัวนายกจากคุณประยุทธ์ขึ้นเป็นคุณอนุทิน เป็นเคสที่3นะครับสามารถโหวตนายกได้เพราะว่า182บวกกับ250นะครับ182บวก250จะได้432ซึ่งเกิน376แต่เคสนี้คุณไปตอบเสียงประชาชนเอง นะนี่ผมพูดบอกก่อนนะผมพูดแค่วิเคราะห์ให้ดูว่ามันจะออกเป็นเคสไหนได้บ้าง ซึ่งถ้าออกเป็นเคสนี้โหวตนายกได้ นะครับโหวตนายกได้แต่สิ่งหนึ่ง ที่จะทำไม่ได้คือโหวตกฎหมายครับ เพราะว่าฝั่งข้างบน จะกลับมากลายเป็นฝ่ายค้านที่มีคะแนนเสียง310เพราะฉะนั้นถ้าออกไปในเคสที่3 คุณต้องดึงงูเห่าเยอะกว่าปี 62 เยอะมาก มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ก็ผมก็ไม่ทราบนะว่าการเมืองไทยมันจะเป็นยังไง นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูว่าเขาจะดึงยังไง ดึงชาติพัฒนามาก็ได้ไม่เยอะ นะครับ เพราะว่าถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาจับมือกันแบบนี้ นะครับ ก็จะดึงไม่เยอะ เท่ากับว่าถ้าคุณจะเอาเป็นเคสนี้ คุณโหวตนายกได้ แต่เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกกับเรื่องของการโหวตกฎหมายเศรษฐกิจเนี่ย คุณต้องมีงูเห่า 60 ตัวครับทุกคน นะครับ คุณต้องมีงูเห่าเกือบ 60 นะครับ ซึ่ง ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถามว่าเอาอย่างนี้ก่อน พูดตามตรง ในรอบที่ผ่านมาถามว่าเคยเกิดเคสงูเห่าไหม เกิดทุกปีครับทุกคน นะครับ เคสงูเห่าเนี่ยเคยเกิดทุก คือผมไม่รู้ว่าคำว่างูเห่ามันเป็นภาษาแบบสุภาพหรือไม่สุภาพนะ ขออนุญาต แต่ว่าก็ต้องบอกตามตรงว่ามันมีโอกาส นะครับ เคสที่3ก็ยังมีโอกาสอยู่ เพราะว่าในสถิติการเมืองไทยแสดงให้เห็นบ่อยๆว่ามันเคยมีงูเห่า นะ แล้วผมขออนุญาตนิดนึงแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ คือผมขออนุญาตดึงข้อมูลจากทางช่อง3มาให้เห็นภาพนะครับว่าในอดีต นะครับ ก็เคยมีเคสต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในการที่เป็นสสย้ายพรรค นะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราดูจากผลการเลือกตั้งรอบล่าสุด งูเห่าส่วนใหญ่ ไปต่อไม่ได้เลย ความหมายคือคุณก็ทำได้รอบเดียว ส่วนรอบที่2ประชาชนก็ เทคะแนนไปให้อีกฝั่งหนึ่งหนีคุณหมดเลย นะครับ อันนี้บอกให้เห็นภาพก่อนนะ อันนี้ผมเอาแฟกต์มาคุยกันก่อนนะว่างูเห่า ถามว่างูเห่าเคยย้ายประมาณสัก10เสียงเคยเกิดขึ้นไหม เคยเกิดขึ้น นะครับ แต่ส่วนใหญ่ใน10คนต่างๆเหล่านี้ ไม่ได้ไปต่อในรอบ2นะ เพราะฉะนั้น ผมกำลังจะบอกว่าเคสที่3ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้น แต่น้ำหนักไม่ได้เยอะ นะครับ กลับมาภาพเดิม นะครับ กลับมาภาพเดิม เพราะฉะนั้นคือถ้าจะเป็นเคส3แล้วจะทำให้เศรษฐกิจมันเดินต่อเนี่ย คุณต้องดึงงูเห่าเนี่ย 50-60 ตัว นะครับ ดึงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างให้ได้ ดึงจากข้างบนลงมาข้างล่างให้ข้างบนเหลือต่ำ250นะครับ ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้าน ถามว่าตามสถิติเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ แต่ถามว่ายากไหม ยาก อ่ะ นี่คือเคสที่3นะครับ ผมไล่เรียงให้ฟังก่อนนะครับว่า1คืออะไร นะครับ2คืออะไร ก็คือ1นะครับ 1ก็คือพรรค เดี๋ยวผมพูดอีกทีนึงเอารวบรวมทีเดียวกันแล้วกันเดี๋ยวมันซ้ำกันไป1พูดไปแล้วนะครับก็คือชาร์ตนี้นะครับ2ภูมิใจไทยย้ายไป นะครับปิดสวิตช์สวเลยนะครับ3นะครับขั้วเดิม นะครับแต่สวโหวตให้ข้างล่างหมด all in นะครับส่วนเรื่องของเศรษฐกิจก็ต้องดึงงูเห่า อันนี้3เคสก่อน นะครับส่วน <coughs> เคสที่4นะครับเคสที่4นะครับก็คือ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่านะครับนั่นก็คือ <coughs> อาจจะเป็น ในลักษณะแบบนี้ <coughs> อันนี้ผมอิงผมบอกก่อนนะผมพูดหลายรอบนะผมอิง ตาม นะครับ แล้วก็เคสถัดมานะครับก็จะเป็นเคสที่เป็นในลักษณะเพื่อไทย นะครับ จับมือกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐแล้วดึงสวส่วนหนึ่งตามพลังประชารัฐมานะครับแต่ว่าก็ มันก็จะมีทั้งหมด4เคสนี้ <coughs> นะครับมันก็จะมีทั้งหมด4เคสนี้นะครับที่ สามารถฟอร์มรัฐบาลได้ นะครับนั่นก็คือ4เคสที่ผมได้พูดไปนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นในฝั่งของตัวภาพรวมเคส4เคส scenario นี้ก่อนนะครับ1 2 3 4นะครับ มาถึงตลาดหุ้นบ้าง นะครับมาถึงตลาดหุ้นบ้างนะครับเอาปัจจุบันตอนนี้ก่อนนะครับปัจจุบันตอนนี้ ทรงมันเป็นอย่างนี้310กับ182แล้วความหวังของคนไทยส่วนหนึ่งโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ที่แลนสไลด์ให้ฝั่งก้าวไกลเนี่ยก็หวังว่าเฮ้ยถ้ามันได้มาขนาดนี้แล้วเนี่ยสวจะโหวตให้ส่วนหนึ่งไหม ผมกำลังจะบอกว่าเช้าวันนี้เราอยู่ในตอนนี้ก่อนครับ นะณเช้าวันนี้นะครับณเช้าวันนี้นะผมกำลังจะบอกว่า ถ้านับเป็นแบบนี้ นะครับหุ้นอาจจะเด้งนะครับแต่ยืนยาก ผมใช้คำนี้นะครับว่าหุ้นอาจจะเด้งแต่ยืนยากนั่นก็คือถ้าเป็นออกในเคสที่1นะครับอาจจะวิ่งไปประมาณสัก1585แต่ไม่ถึง 1,600 ถ้าพูดกันตามตรงเพราะว่าคุณยังมีความไม่แน่นอนอยู่ว่าสวจะโหวตให้ฝั่งข้างบนจริงๆและทำให้เกิน376หรือเปล่า นะครับอันนี้คือเคสแรกก่อนเพราะฉะนั้นน่ะหุ้นอาจจะเด้งได้บ้างแต่บอกตามตรงว่ายืน 1,600 แล้วแรลลี่ยากครับ เพราะมันยังมีความเสี่ยงของการที่ไม่สามารถฟอร์มรัฐบาลและเลือกตั้งนายกได้อยู่ นี่คือเคสแรก แต่ถ้าเป็นเคสนี้ นะครับ พรรค1 2 3จับมือกันซึ่งในอดีตในประวัติศาสตร์ไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าสมมุติว่ารอบนี้ภูมิใจไทยเป็นตัวแปร แล้วโยงขึ้นไปเป็นเคสแบบนี้จะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพสูงขึ้นมากและจะเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลทหารเลย นะครับเป็นนักการเมืองเพียวๆเนี่ยฟอร์มทีมกัน ถ้าเป็นเคสนี้ นะครับ หุ้น จะเป็น best scenario ของตลาดหุ้นครับ นะครับถ้าเป็นเคสที่2จะเป็น best case scenario ต่อตลาดหุ้นผมบอกก่อนนะว่าการเมืองอาจจะไม่ถูกใจสิ่งที่ผมพูดแต่ผมนับเฉพาะว่ารายการเราเป็นรายการวิเคราะห์เศรษฐกิจนะครับและตลาดหุ้นคิดว่าถ้าเป็นกรณีที่2นะครับมันจะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับแล้ว พอมันเกิดเคสแบบนี้นะครับตลาดหุ้นอาจจะแรลลี่ได้ดีกว่าเคส1เพราะเคส1ต้องไปรอเสียงสว เคส2ไม่ต้องรอ <coughs> ถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นไหมก็มีโอกาสเกิดขึ้น ซึ่งถ้าเป็นในกรณีนี้หุ้นจะวิ่งได้ดีที่สุด นะครับหุ้นจะวิ่งได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับหลายๆกรณี นะครับเพราะฉะนั้นเคส2ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวคุณดูเนี่ย48ชั่วโมงนี้น่าจะพอจับทางได้แล้วว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้คือเป็นกรณีที่2นะครับ ก็เราให้น้ำหนักกรณีนี้ต่อตลาดหุ้นที่จะบวกขึ้นเนี่ยสูงสุด นะถ้าเป็นเคสนี้อาจจะ 1,600 แล้วอาจจะยืนต่อได้เลย นะครับ มาเป็นในกรณีที่3 <coughs> คือขั้วเดิม นะครับคือขั้วเดิมแล้วก็เอาสว250ไปอยู่ข้างล่างทั้งหมด ก็เลือกนายกได้ แต่ถ้าเป็นเคสนี้ ในระยะสั้นๆ ผมว่าหุ้นลงแน่นอน เพราะว่าโหแล้วคุณจะไปดึงเสียงงูเห่าเพื่อกดข้างบนจาก310ลงมาเนี่ย ก็เหนื่อยนะถ้าจะดึงแบบ <coughs> คะแนนคือจะดึงงูเห่าแบบทีเดียว 50-60 เสียงแบบนี้ นะเพื่อดึงให้ข้างล่างให้ข้างบนต่ำ310อ่ะก็เป็นไปได้ถ้าจะทำแบบนั้นน่ะ ถ้าจะดึง60คนจริงๆอะนะครับแต่ยาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่าถ้ามันออกเป็นเคสที่3ผมว่าหุ้นก็อาจจะไม่ขึ้นนะครับต้องใช้คำนี้หุ้นยังขึ้นยาก นะครับเพราะว่ามันก็ต้องรอดูว่าอ้าวแล้วรัฐบาลจะเดินไปต่อได้หรือเปล่า ถ้าจะทู่ซี้เดินไปตามเคสแบบนี้นะครับอันนี้ผมพูดตามคะแนนเสียงปี66นะ ถ้านับเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจมันจะโหวตผ่านยากพรบเศรษฐกิจจะโหวตผ่านยากมาก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น3 case scenario นะครับแล้วก็มีบางผู้เชี่ยวชาญบางการเมืองบางพรรคบอกว่าอ้าวแล้วถ้ารอบนี้เป็นขั้วผสมล่ะ ขั้วผสมคืออะไร นะครับขั้วผสมคือเพื่อไทยนะครับดันมาจับมือกับพลังประชารัฐ นะครับดันมาจับมือกับภูมิใจไทยแบบนี้ นะครับแล้วดึงสวตามคุณประวิตรจากพลังประชารัฐมาส่วนหนึ่งด้วยเนี่ย นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย นะครับก็ดูเหมือนเป็นไปได้ นะก็คือเหมือนแบบให้รวมไทยสร้างชาติไปอยู่กับก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านอย่างเงี้ย คือผมก็บอกว่าผมก็ให้น้ำหนักเคสนี้น้อยนะแต่ว่าบางอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญผมดูจากเมื่อคืนที่ผ่านมากับเมื่อเช้าอ่ะก็มีคนพูดถึงในกรณีนี้ด้วยนะครับแต่กรณีนี้ผมบอกเลยนะว่าเกินความรู้ของผมว่าผมจะวิเคราะห์ว่าหุ้นจะไปยังไงต่อเนี่ยลำบาก นะเพราะว่าเราเอาพูดตามตรงเราไม่รู้ว่าสว250เนี่ยบางคนก็บอกว่าของคุณประยุทธ์150ของคุณประวิตร100อะไรอย่างเงี้ยถ้าสวมาอยู่ในเคสนี้แล้วมา100อ่ะก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าผมวิเคราะห์เคสนี้ยากมากผมบอกเลยเกินความสามารถผมเพราะว่าผมมีความรู้ทางเศรษฐกิจไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วผมก็ไม่รู้ว่าสว250สุดท้ายแล้วมันแบ่งกันยังไง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้การเมืองไทยมันมีอยู่ประมาณ4เคสนี้ นะครับเน้นอีกครั้งหนึ่ง1เลยคือขั้วเสรีนิยมได้310แล้วบนความหวังว่าสวจะไปโหวต ให้อีก60เป็น376นะครับซึ่งก็เป็นเคสนี้หุ้นขึ้นเลย นะครับเคสในกรณีที่2นะครับก็คือภูมิใจไทยมาไม่ต้องเอาสวมาอันนี้หุ้นก็ขึ้น นะครับแต่เคสแรกกับเคส2ถ้าณข้อมูลวันที่15พฤษภาคมก่อนตลาดเปิดเคส2จะขึ้นแรงกว่าเคส1นะครับเพราะเคส2ไม่ต้องรอ overhang ไม่ต้องรอสวลุ้นว่าจะมาไม่มา ภูมิใจไทยคุณอนุทินมาเลยเคส2จะขึ้นแรงสุดเคส1ขึ้นเหมือนกันวันนี้แต่ขึ้นไม่สุดเพราะต้องไปรอลุ้นสวนะครับเคสที่3นะครับหุ้นอาจจะ sideway to sideway down นะครับเพราะว่าไปรอดูว่าจะดึงงูเห่าได้ 50-60 เสียงหรือเปล่า นะครับเคสที่4อันนี้เกินความสามารถนะครับแล้วก็โหถ้าจะเอาพรรคแบบเพื่อไทยรวมกับภูมิใจไทยรวมกับพลังประชารัฐรวมกับชาติพัฒนาแล้วบวกกันหมดเนี่ยผมเกรงว่า จะแบ่งเก้าอี้กัน30กว่าเก้าอี้เนี่ย ยาก นะครับแต่ก็ทำยังไงได้อะคะแนนเสียงมันออกเป็นแบบนี้อะนะครับเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกเป็นเคสแบบไหนเลย นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า ทุกเคส จะเป็นเคสที่ไม่ค่อยถูกใจ คนนะครับหรืออาจจะไม่ค่อยถูกใจเศรษฐกิจหรือไม่ค่อยถูกใจตลาดหุ้นเนี่ยอันนี้ผมไม่วิเคราะห์แล้วก็ไม่มีความเห็นละกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่อง sensitive นะครับว่าพรรคไหนจะรวมเป็นพรรคไหนนะแต่เพียงแค่ว่าผมกำลังจะบอกว่าวันนี้ผมเห็นข้อมูลจากตรงนี้เราทำหน้าที่วิเคราะห์ได้4เคส1 2 3 4จะเป็นไงอธิบายไปหมดแล้วนะครับ ส่วนเรื่องที่เป็นการ overhang นิดๆที่ผมบอกว่าณตอนนี้มันอาจจะออกเป็นเคส1ได้อยู่ตราบใดที่ภูมิใจไทยยังไม่ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นถ้าออกเป็นเคส1ได้อยู่แล้วคนถามผมว่าแล้วในอนาคตมันจะมีอะไรอีกไหมที่เป็น uncertainty ที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับการเมืองไทยนะครับผมก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องวิเคราะห์ให้ครบทุกมุมเวลาเราจะซื้อหุ้นตัวหนึ่งวิเคราะห์บริษัทหนึ่งเราต้องวิเคราะห์ทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบด้วยนะครับมันก็จะมีอีก2เรื่องครับทุกคนนะครับเพราะว่าเรื่องแรกเนี่ยนะครับต้องดูก่อนนะว่ากกต.จะลงคะแนนเสียงเนี่ยตามนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือความไม่แน่นอนอันแรก ส่วนเรื่องที่2นะครับก็มีเรื่องของการที่ใน การก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในวันนี้เนี่ยนะครับก็มีเรื่องของการที่มีกลุ่มคนหนึ่งนะครับไปยื่นฟ้องคุณพิธานะครับลักษณะเรื่องการถือหุ้นสื่อ แล้วกกต.กับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีการรับวินิจฉัยในเคสนี้ไว้นะครับแล้วจบเหมือนพรรคเดิมหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเป็นเคสนี้เนี่ยผมว่าประชาชนเนี่ย จะไม่ได้ยอมนะครับแล้วก็จะทำให้เสถียรภาพ ตลาดหุ้นแล้วก็ในฝั่งของตัวเศรษฐกิจค่าเงินบาททุกอย่างเนี่ยผันผวนหมดเลย ใช้คำนี้เลยครับผันผวนหมดเลยเพราะว่าตอนนี้เขามาเป็นเบอร์หนึ่งเขามาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าไป วินิจฉัยในกรณีที่เป็น uncertainty นะครับต่อเรื่องของการเมืองเนี่ยนะครับตลาดหุ้นอาจจะหมายถึงว่า ภาพรวมผมว่าทั้งประชาชนทั้งตลาดหุ้นทั้งค่าเงินทั้งเศรษฐกิจเนี่ย อาจจะตอบรับในเชิงลบแบบอ่อนๆได้นะครับอาจจะตอบรับในเชิงลบได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าจะทำแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าเป็นกรณีแบบ worst case ของการเมืองนะคือแบบไปล้างไพ่ใหม่อีกรอบนึงแล้วไปแบบยุบพรรคอะไรอย่างนั้นน่ะซึ่งผมว่า ถ้าเขามาเป็นเบอร์หนึ่งอะแล้วทำแบบนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยก็ต้องก็ตอบโจทย์ประชาชนยากอะผมพูดแบบนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าผมกำลังจะพูดให้เห็นภาพนะว่าลำดับถัดไปมันจะมีเรื่องอะไรต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น3เรื่องคร่าวๆณตอนนี้มันก็จะเป็น4ขั้วพรรคการเมืองนะครับโทษนะครับมันก็จะเป็น4 scenario พรรคการเมืองนะครับกับ2 uncertainty นะครับนั่นก็คือเรื่องของ ในอนาคต นะครับว่า จะรับแบบนี้แล้วพรรคแบบนี้เลยไหมหรือจะมีการปรับคะแนนหรือยังไงก็ตามเนี่ยในฝั่งของกกต.นะนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะออกไปในเชิงไหนและคดีความมันจะแล้วก็เราจะรับฟ้องหรือไม่รับฟ้องแล้วตลาดหุ้นจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็พยายามจะวิเคราะห์ทุกมุมให้เห็นภาพนะแต่ว่าเราคงไม่ได้ให้ผมบอกก่อนเลยนะว่าวันนี้ผมคงไม่ได้ให้น้ำหนักนะแต่ผมเพียงแค่พูดว่ามันจะมีเรื่องของ uncertainty อะไรอยู่แล้วก็ certainty อะไรอยู่ในเกมสมการทางการเมืองณวันนี้บ้าง นะครับ นั่นก็คือภาพรวมคร่าวๆนะครับที่เราจะเห็นนะครับ กลับมานะครับถามว่าอ่ะเราถ้าเรามาอยู่ในเคสวันนี้ที่ถ้าพรรคเบอร์หนึ่งเขาได้จัดตั้งรัฐบาลจริงๆล่ะนะครับแล้วลิงก์เข้ามาที่ตลาดหุ้นนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับก็ ถ้าโดยปกติทางเกมการเมืองแล้วนะครับคนที่ได้เป็นพรรคเบอร์หนึ่งก็มีมารยาททางการเมืองก็คือจะ มีความน่าจะเป็นในการจัดตั้งรัฐบาลสูงสุดนะครับเราก็มาดูนโยบายของพรรคก้าวไกลก่อนนะครับที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าได้คะแนนเสียงสูงสุดนะครับ100วัน1ปีและ1สมัยนะครับมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมจะลิงก์เข้ามาเพื่ออิงมาที่ตัวตลาดทุนนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจนะครับนั่นก็คือเป็นจุดประสงค์ของรายการเรานะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็นอยู่ในกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าการประกาศข่าวนะครับการหาเสียงนะครับของพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นในลักษณะคล้ายๆกันอยู่ส่วนหนึ่งเลยคือการที่ แจกนะครับกับการที่ลดนะครับเอาเรื่องของลดก่อนนะครับก็1เลยคือแก้สูตรค่าไฟลด70สตางค์นะครับ2เลยคือเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ3เลยคือช่วย SME จ่ายประกันสังคมแล้วก็สามารถหักค่าแรงภาษีได้2เท่านะครับแล้วก็จะมี พอเป็นเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับก็ จะมาลิงก์โดยตรงกับกลุ่ม Consumer Finance นะครับแล้วผมดูของพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ได้ต่างกันมากนะครับของพรรคเพื่อไทยก็อาจจะมีเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 นะครับก็คือลักษณะไม่ต่างกันนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการลดแล้วก็การเพิ่มนะครับลดค่าครองชีพแล้วก็เพิ่มค่าครองชีพนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นในกรณีแบบนี้ในกรณีที่1ที่สามารถพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลสามารถจับมือกันได้จริงๆเนี่ยนะครับคิดว่ากลุ่ม Consumer Finance กลุ่มค้าปลีกเนี่ยนะครับน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ sentiment โดยตรงสำหรับเช้าวันนี้ ถ้าเขาสามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม Consumer Finance นะครับโดยเฉพาะถ้านับตามตรงก่อนเลยนะว่าตัวที่ได้ประโยชน์สูงสุดในเชิง sentiment นะครับจะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม บัตรเครดิตครับ นั่นก็คือในฝั่งของตัว KTC และ AEON นะครับเพราะการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจะทำให้เป็นบวกต่อ2ประเด็นนะประเด็นแรกเลยก็คือจะเป็นการเพิ่มวงเงินเพราะปกติแล้วบัตรพวกนี้เขาจะให้วงเงินของคุณเนี่ยก็จะคูณเป็น x เท่าต่อค่าแรงขั้นต่ำหรือว่าเงินเดือนของคุณ ถูกไหมครับทั้งต่างจังหวัดและกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นบวกโดยตรงต่อAEON กับ KTC ในกรณีที่2การปรับขึ้นของค่าแรงขั้นต่ำก็จะเป็นโอกาสในการที่ทำให้เอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปจ่ายคืนหนี้ที่คุณใช้ไว้ได้ด้วยอัตราส่วนที่มันเพิ่มเติมขึ้น นะครับส่วนค่าแรงขั้นต่ำถ้ามันมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องดูว่ากลุ่มที่เป็นในลักษณะของกลุ่มที่ใช้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะครับจะบวกลบขนาดไหนซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถประมาณการกันได้ว่าจะขึ้นเป็น450ทันที550หรือ600อันนี้ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่า sentiment ถ้ากลุ่มนี้มานะครับน่าจะเป็นบวกต่อกลุ่ม consumer กับ finance โดยตรงนะครับส่วนในกรณีลบบ้างนะครับถ้าเราดูจากการหาเสียงของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอาจโดยเฉพาะในฝั่งของตัวพรรคก้าวไกลถ้าเขาสามารถเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วคุณพิธาขึ้นเป็นนายกเนี่ย นะครับกลุ่มทุนผูกขาดสัมปทานนะครับอาจจะได้รับผลกระทบเชิงลบนะครับต่อ sentiment หุ้นในเชิงวันนี้นะครับซึ่งผมคงไม่ได้สามารถ mention ชื่อหุ้นนะครับแต่ ลักษณะของในกลุ่มของ <coughs> ICT นะครับหรือโรงไฟฟ้าหากถูกปรับลดค่าไฟนะครับหรือโรงกลั่นนะครับอาจจะเป็น sentiment เชิงลบในเช้าวันนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมวิเคราะห์ประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ผมวิเคราะห์ทุก sector ต่อ case scenario ทั้งพรรคที่2พรรคที่3พรรคที่4ทั้ง4เคสเนี่ยผมว่ามันจะยาวแล้วมันจะเยอะจนเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เห็นภาพก่อนดีกว่าวันนี้ผมแค่มาเปิด4 case scenario นะครับกับความเสี่ยงนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องบอกว่าณวันนี้เคสที่1นะครับก็เอาตามสื่อแล้วกันที่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆเนี่ยนะครับ หน้าหุ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ SET Index ก็น่าจะขึ้นไปยืนบริเวณประมาณสัก1585นะแต่ว่า 1,600 เลยไหมต้องดูสวนะครับส่วนในกรณีที่2โรงกลั่นโรงไฟฟ้า ICT น่าจะรับ sentiment เชิงลบนะครับ Consumer Finance นะครับน่าจะได้รับ sentiment เชิงบวกสูงสุดนะครับส่วน sector อื่นๆผมมองเป็น square นะผมมองเป็น sector square แล้วกัน นะครับนั่นก็คือการวิเคราะห์การเมืองต่อตลาดทุนในเช้าวันนี้นะครับก็ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องเน้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขออภัยด้วยถ้าไป เลือกพรรคการเมือง4เคสที่ถูกใจไม่ถูกใจใครนะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นคะแนนที่ทำให้ได้ประมาณนี้แล้วก็จุดประสงค์คือเพื่อที่ต้องการจะลิงก์เข้ามาที่ตลาดทุนนะครับไม่ต้องการที่จะไปชี้นำชี้แนะใดๆต่อในเรื่องของตัวการเมืองไทยนะครับอันนี้ให้เป็นหน้าที่ของนักการเมืองนะครับแล้วก็คนในวงการเขาวิเคราะห์ต่อกันไปนะครับผมมองประมาณนี้แล้วกันนะครับ4 case scenario 2ความเสี่ยงแล้วก็ sector scenario เป็นอย่างนี้นะครับ เรามาดูกันคร่าวๆบ้างดีกว่านะครับแล้วในสถิติการเมืองล่ะ นะครับเอาในสถิติเนี่ยนะครับแล้วในบทวิเคราะห์ของเราเช้านี้ทุกคนสามารถติดตามดูกันได้นะครับสำหรับในบทวิเคราะห์เช้านี้ของเราเนี่ยนะครับทางพี่บิ๊กสุนทรเนี่ยก็เปิดสถิติขึ้นมาให้เห็นน่าสนใจนะครับเขาบอกว่า ดูจากทรงตรงนี้นะครับก็ในสถิตินะครับถ้าสมมติว่าคุณได้คะแนนเสียงส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเกิน 40% ของจำนวนเสียงทั้งหมดเนี่ยนะครับโดยปกติแล้ว1เดือนถัดมาเนี่ยนะครับตลาดหุ้นเนี่ยนะครับมักจะตอบรับในเชิงบวกนะครับประมาณ 6% นะครับในประมาณ 6% นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่า 40% เวลาเรานับกับในอดีตอะ 40% นั้นมันไม่มีสวนะมันนับจากเพียวๆ40% จาก500เสียงไม่ได้นับจาก750อันนี้โน้ตไว้ให้เห็นภาพก่อนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผ่านมาซึ่งจริงๆ The Standard นะครับก็คือเคส1กับเคส2เนี่ยเหมือนกันเลย The Standard เองจริงๆก็ทำคล้ายๆกันเคส1ก็คือเคสซ้ายมือนะเคส2ก็คือภูมิใจไทยย้ายมาทีเดียวก็จบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลายอันนี้คือเป็น2เคสแต่จริงๆมันมีอีก2เคสนะครับนั่นก็คือขั้วเดิมนะครับกับพลังประชารัฐจับมือกับในฝั่งของทางเพื่อไทยแล้วก็เคสแล้วก็พรรคอื่นๆด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวตลาดทุนในเช้าวันนี้